ใช่เปล่า
ดึงรถครูเอก
เจอรถติดลมพอดีเลยนะครับ อันนี้ โอ้ย ยกเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อน แรง
ยกเลยเหรอ
ขึ้นแล้ว
สามคนนะยกรถกระบะ อ้าวโอ้ดูนะครับสามคนยกรถกระบะ โอ้
เดี๋ยวก่อน
พี่อ้ำ
นี่ขึ้นแล้ว
ไม่
เดี๋ยวต้องยกหน้าบิดเปลี่ยนด้วยนะ
ไม่ได้เดี๋ยวยกท้ายก็ขึ้นแล้ว
หนึ่งสอง เอา
เรียบร้อยขึ้นได้แล้ว
โอ้โห ไม่ต้องใช้วินนะครับอันนี้วินไม่ต้องเลยนะครับ คนเลยนะครับอันนี้
ข้างหน้า
โอ้ย
ข้างหน้ามัน
ข้างหน้า
ไม่หักไปเลย
หักซ้ายได้ไหมครับ
มันแทกมัน
หักขวาไปเลยไม่ตกเดี๋ยวพักขึ้นให้
มันตกเหลี่ยมหน่อย
โอ้โห
ขึ้นรถให้เดี๋ยวพักให้
แล้ว เวียงมาลากเหรอ
เออ
ดูนะ ดูคนเหล็กนะ ยกรถนะวินไม่ต้องนะ วิเดี๋ยวผมช่วย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง เดี๋ยวเรา
นี่ดู สุดยอดคน
เอาออกเลย
ยกครับยก พ่อ โอ้โหขึ้นสุดยอดครับนี่ ใครบอกว่าต้องติดวินนะครับรถ ไม่มีนะครับไม่ชาวไร่ไม่ต้องนะครับยกกันเลยนะครับ โอ้นี่ช็อตเด็ดมากๆเลย
ไปเลย เดินไป